ครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองห้าหกเนาะครับ ผมก็สิมาอัปเดต หญ้าไนนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้สั่งจองไว้ว่า วันที่ห้าเมษายน เราสิทำการตัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า กรมชลเพิ่นเพิ่งจะปล่อยน้ำมานะครับ นี่ครับ แล้วผมยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยรอบสองนะครับ แต่ก็มีแค่ไฮ่นี้ไฮ่เดียวนี่แหละครับพี่น้อง ที่ค่อนข้างที่จะ อาชีพพอตัดได้เนี่ยเพราะว่า เพิ่นตัดก้อนหมู่นะครับไฮ่เนี่ยตัดก้อนหมู่ก็เลย ยาวกว่าหมู่เนี่ยนะครับกำลังสิงามนะครับผม นะครับ และอีกประการหนึ่งเมื่อคืนนี้ น้ำแห้งสักหน่อยหนึ่งครับน้ำห้วยแห้งสักหน่อยหนึ่ง ผมก็เลย บ่ได้ปิด ทางระบายน้ำไว้ครับ ตื่นเช้ามาเพิ่นปล่อยน้ำอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำเลยหลายขนาดครับ ก็บ่เป็นหยังครับพอดีหน้าปังเฮากันอยากขาดน้ำอยู่สักหน่อยหนึงครับ ก็สิปังใส่ปุ๋ยแล้วก็สิปังไว้สัก สามสี่ มื้อนะครับผม สามสี่ มื้อก็สิ ทำการระบายน้ำออกครับ นี่ครับหญ้าไนพร ถึงน้ำ ก็เริ่มงามครับ ก็เริ่มเขียวซัดขึ้นนะครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตมาเห็น หญ้าไนที่มีการเจริญเติบโตขึ้นมานะครับผม ตอนแรกก็สิบาง อยู่สักเล็กน้อยนะครับว่าตอนนี้ก็ไข่เนี่ยครับผม ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่ง เต็มอัตราสู้ไห้เนาะครับผม ก็ให้เบิ่งแน่ครับ แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนแรกผมลงหญ้าไนประมาณสองร้อยถึงสามร้อย กิโลต่อไร่นะครับ แล้วก็การดูแลบ่ถึงขั้นกับดีปานใดนะครับทำให้มีหญ้าปนนะครับผม ขอแนะนำพ่อแม่พี่น้องเลยครับว่าถ้าปลูกหญ้าไนสำหรับการขาย อย่างน้อยก็ต้องห้าร้อยกิโลนะครับ ให้มาตรฐานเลยหกร้อยบางเจ้าเนาะแปดร้อยกิโลก็มีครับ เพราะว่าถ้าเราสิมาตัดต่อสามสี่ห้าหกเนี่ยมัน มันก็ยากช้าแน่นะครับผม ช่วงนี้ผมก็ยังขายสี่บาทอยู่ครับ เพราะว่าหญ้าเฮาปนหลายครับผม เอาหลายๆพี่น้องกัน บางเจ้าเพิ่นก็อาจสิ มาติมาติงเฮาแหน่สักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับผมผมก็มาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับ สำหรับท่านที่ได้สั่งจองไว้ อาจสิมีการเลื่อนนะครับผมผมต้องเบิ่งระยะ ว่าหญ้าไหนหลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วสิงามเพียงพอบ่ บ่สิตัดวันที่ห้าถ้าวันที่ห้าตัดบ่ได้ก็ คิดว่าตัดยังบ่ได้นะครับวันที่ห้า เร็วสุดก็ต้องเป็นวันที่สิบนะครับพอดีมันคาบเกี่ยวกับสงกรานต์นะครับ ผมก็เลย น่าสิเลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบพุ่นละครับผม สำหรับไร่นี้บ่ได้ ว่าสิบ่ตัดขายนะครับไว้สิไว้ให้งัว เพราะว่างัวเฮาสิบ่มีหญ้ากินนะครับผม จั่งใดคลิปนี้ผมก็ขอยุติไว้ที่เพียงเท่านี้เด้อขอบคุณหลายๆทุกๆท่านครับที่ รับชมติดตามกันเข้ามา หรือว่าท่านใดที่สอบถามสั่งจอง ทางล่วงหน้าไว้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ